สวัสดีครับผม อยู่กับช่องทีมงานเที่ยงทำแรงครับ วันนี้พามาดูเจ้าเวทม่วงครับ หม่างโพนครับพี่น้อง ดันดินครับ ดันดินหม่างโพน เอ้า เป็นงานตีปลาครับ กำลังเคลียร์ลิง เคลียร์ลิงโพนครับ ให้มันราบครับ โอ้ เฮ็ดดีเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง ไปครับ เป็นงานไถครับ เอาดีเป็นตาหน่ายครับ ฮากไม้ขาดกระจายครับพี่น้อง ผ่านตราช้างครับ ได้ยินเราว่าสิขายครับ ขายหางนี่ น่าจะจบที่ราคา 36 ครับพี่น้อง 36 ส่ง 100 เมตรต่อ เอ้ย 100 กิโลครับ 100 โลส่งครับ ระยะทาง 100 โลส่งฟรีครับเราอะ ดันนะครับ นี่จะฮากไม้ครับพี่น้อง โอ้ จังจังจัง เกียร์หนึ่งครับ น่าจะเป็นเกียร์หนึ่ง ไฮหนึ่งครับ โหดเกินครับ โหดเกิน บ่เสียชื่อครับ แรงมันกด โอ้ แม่งเป็นรถสีครับ ดีครับ ดี โความแรงจนรถเป๋ครับ ดัน ดัน โอ้โห โหด โหด เรียบร้อยครับ กินน้ำกินท่า เป็นไงครับ
ฮะ
เป็นยังไง ตัวแรงเมืองมุกเฮา รับงานตีปลาจังซี่บ่ ห่วย ตีกินคือกันบ่
บ่ บ่ ให้เราเฮ็ดซะ
บ่
เราว่ามันกินง่ายอยู่ ก็เลย
กินง่ายเนาะ
กินหลายมื้อ มันกินง่าย
เพิ่น ตัวแรงเมืองมุกสิรับแต่ล้มกอไม้ไผ่อย่างเดียวครับ ตีปลานี่มันบ่เอา บ่ว่า กอไม้ไผ่อยู่ไสติดต่อครับ กอละ 500 ก็ไป
โอ้โห
บ่
ไป ไป
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ